สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับข่าวด่วนนะครับล่าสุดในช่วงของกลางวันวันนี้นะครับมีการเปิดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการกับหมอลำเสียงอีสานในยุคใหม่นะครับในยุคที่มือผู้บริหารเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับล่าสุดนี้มาอยู่กับอาจารย์เอ นะครับสายมูหลายคนอาจจะรู้ทราบหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับ ว่า <laughs> อาจารย์เอเป็นใครมาอย่างไรนะครับอาจารย์เอก็มีธุรกิจมีอะไรต่างๆแล้วก็เป็นอาจารย์สายมูด้วยด้วยความชื่นชอบหมอลำนะครับอาจารย์เอก็บอกว่าเป็นคนที่ชื่นชอบหมอลำเป็นต้นทุนอยู่แล้ว อยากที่จะเป็นหมอลำและก็ชื่นชอบเสียงอีสานเพราะว่าเป็นวงแรกที่ได้ฟังได้ยินนะครับแล้วก็คุณพ่อเนี่ยเป็นคนชอบเสียงอีสานดังนั้นเมื่อได้มีโอกาสนะครับพยายามที่จะหาโอกาสเข้ามาบริหารหรือว่าหาจังหวะนะครับแต่ไม่มีโอกาสทีนี้ถึงโอกาสของอาจารย์เอแล้วแล้วจะมีแนวทางแบบไหนนะครับสาเหตุอะไรสำคัญที่ทำให้อาจารย์เอเข้ามาบริหารเสียงอีสานนะครับในยุคต่อไปนะครับเดี๋ยวลองไปฟังดู
การเข้ามาในครั้งนี้ผมขออนุญาตใช้คำว่าเป็นหุ้นส่วนดีกว่า
ค่ะ
เป็นหุ้นส่วนเพราะว่า ในวันนี้วันที่สี่เนี่ยนะครับเป็นวันเดียวกันกับที่เราจัดตั้งบริษัทนะครับนั่นคือบริษัท เสียงอีสานบ้านตองห้าจำกัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งการจัดตั้งบริษัทในครั้งนี้โดยมีผู้ถือหุ้นมีผมกับแม่นกน้อยอุไรพรสองคนนะครับทีนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าอะไรผมเข้ามาในฐานะหุ้นส่วนใน part ของผู้บริหารนะครับแต่ว่าการบริหารครั้งนี้มันจะเป็นการบริหาร ที่เพื่อให้บ้านเสียงอีสานมันเติบโตมากยิ่งขึ้นโดยที่มีระบบบริหารจัดการที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ มีธุรกิจเยอะมากนะครับแล้วก็มีบทบาทหน้าที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับทั้งเป็นอาจารย์ด้วย เป็นเจ้าของธุรกิจหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าด้วยทำไมถึงมา ทำเสียงอีสานทางมาถึงทำไมถึงมาในวงการหมอลำ ข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับ ผมโตมากับเสียงอีสาน ตั้งแต่เด็กนะครับผมจำความได้ว่าม้วนวิดีโอม้วนแรกที่พ่อซื้อมาแล้วก็เปิดให้ดูนั้นเป็นของการแสดงสดหมอลำเสียงอีสานซึ่งตอนนั้นผมเด็กมากนะครับ ข้อที่สองนะครับพ่อผมชอบวงนี้มาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคณะเสียงอีสานจึงเป็นคณะที่หนึ่งพ่อชอบสองผมชอบและข้อที่สามคือตัวผมเนี่ยเคยมีความฝันอยากเป็นหมอลำ เคยมีความฝันว่าอยากเป็นนักร้องอยากเป็นหมอลำครับแต่ว่าเราไม่มีโอกาสนั้นแล้วด้วยอายุด้วยบทบาทหน้าที่ของเราปัจจุบันนะครับแล้วข้อที่สี่ที่มาเนี่ยตัดสินใจมาเป็นเสียงมาเสียงอีสานเนี่ยเนื่องจากว่า หมอลำคณะเสียงอีสานผมรักแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่ตอนแรก ทีนี้เราได้ยินข่าวการต่อสู้ของแม่นกน้อยอุไรพรมาโดยตลอด จริงๆแล้วอยากเข้ามานานแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะเข้ามาในจังหวะไหน และถ้าเข้ามาแล้วมาจะช่วยยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้การตัดสินใจมาในครั้งนี้มันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญมาก นะครับ เพราะว่า แน่นอนอ่ะมันก็ต้องมีคนจับจ้อง
ค่ะ
ติดตามว่าต่อไปนี้จะเป็นยังไงบ้าง แต่ก็ตัดสินใจมาเสี่ยงที่จะมาเพราะว่า เรารักวงนี้และเรารู้สึกว่า ไปได้ไกลกว่านี้มาก
ค่ะ
ด้วยสิ่งที่มีด้วยตัวคุณแม่นกน้อยอุไรพรและทุกสิ่งทุกอย่างที่เสียงอีสานมีณปัจจุบันนี้ก็เลยตัดสินใจมา ทำที่นี่ครับ เป็นอีกบทบาทหนึ่งบทบาทหนึ่งของชีวิต
ค่ะ แล้วก็อนุญาตนิดนึงเนาะแม่นกน้อยก็ได้เว้ากันกับอาจารย์เอว่า พี่เอขาเนี่ย คือมันท้าทายมากนะ เป็นงานที่ท้าทายพี่เอมาก อ่าแล้วก็อาจารย์เอก็บอกว่าครับผมชอบงานท้าทาย ผมจะทำให้ประสบความสำเร็จแล้วก็เสียงอีสานกลับมายืนหนึ่งให้ได้ค่ะก็โดยความเป็นแม่นกน้อยกับลูกหลานบ้านตองหา ที่เผชิญปัญหามากมาย ก็ เราก็ใจฟู ทุกคนในครอบครัวเสียงอีสานชื่นชมยินดี
ทีนี้การมั่นคงและเติบโตมันมันต้องมั่นคงตั้งแต่ ระระบบภายในบ้านก่อน เพราะฉะนั้นอย่างแรกเราต้องมีการ บริหารจัดการต่อยอดพัฒนาตั้งแต่ระบบโครงสร้างภายในให้ได้ก่อน แล้วก็ไปสู่การพัฒนาคนในองค์กรให้ได้ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยปกติแล้วการเป็นหมอลำการทำการแสดงเนี่ย คุณผู้ชมทั่วไปจะได้เห็นเฉพาะงานหน้าเวที หรือว่าตามสื่อโซเชียลออนไลน์ต่างๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมอง มองไปถึงการต่อยอดบุคลากรภายใน ในทุกทิศทุกทาง ซึ่งมันคือการให้ความสำคัญกับ คนภายในให้แข็งแกร่งและเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้ก่อน แล้วค่อยส่งมอบสิ่งที่ดีออกไปนะครับ ซึ่ง การเติบโตครั้งต่อไปของเสียงอีสานเนี่ยมันก็คือสโลแกนของคุณแม่นั่นแหละครับ
ค่ะ
หมอลำก้าวล้ำตลอดกาล ซึ่งคำว่าก้าวล้ำมันไม่ได้ก้าวล้ำเฉพาะการแสดงอย่างเดียว แต่มันคือหลายปัจจัยที่อยู่ภายในองค์กรของเรา นะครับ ต้องรอดูว่ามีอะไรบ้างที่เราวางแผนไว้ล่วงหน้า
ค่ะ
นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับภายในแล้วก็การนำเสนอผลงานส่งมอบผลผลงานให้กับแฟนเพลงต่างๆก็ถามว่ากังวลไหมมันมันไม่ได้กังวลซะทีเดียวแต่มันคือการตื่นเต้นมากกว่า
ที่เสียงอีสาน
ตื่นเต้นกับบทบาทใหม่ ตื่นเต้นกับสิ่งที่วางแผนไว้ว่าเราเราจะทำให้เป้าหมายของเรามันสำเร็จได้ยังไง มันเป็นการ โอ้มัน คือที่ผ่านมาเนาะมันท้าทายตรงที่เรา ทุกอย่างที่เราตั้งใจไว้เราทำสำเร็จมาหมดแล้วอะในชีวิตสำเร็จมาหมดแล้ว และอันนี้มันคือเป็น ก้าวสำคัญอีกหนึ่งก้าวของเรา เพราะฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่กังวลแต่มันตื่นเต้นและมันท้าทาย
ณชั่วโมงนี้แฟนคลับเองแฟนเพลงเองพ่อ อ่ารู้ว่าพี่เอเข้ามา ร่วม บริหารจัดการ ทุกคนก็คาดหวังคือกันว่า ความยิ่งใหญ่อลังการและมาตรฐานของเสียงอีสานจะต้องกลับมา ในภาพจำในตำนาน และเราคือหมอลำเก้าลำตลอดกาล อันเนี้ยจึงเป็นสิ่งที่คือท้าทายพี่เอมากนะ ว่าจะทำอะไร
โอ้ท้าทายมาก แต่อย่างที่บอกแหละว่าถ้าสมมติเราเรา
ค่ะ
เราจะพัฒนาไปข้างหน้าได้อะ เราจำเป็นต้อง ตรงมาตรงไปตรงมากับความจริงที่มันเกิดขึ้นว่าตอนนี้เรา มีอะไรบ้างที่เป็นจุดอ่อนของเรา แล้วเราต้องเอาไปพัฒนาต่อ อืมอันนี้ก็ท้าทายมันคือการทำการบ้านร่วมกันทั้งหมดในทีมงานนะครับ แล้วก็ เราต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่าอะไรที่เป็นจุดอ่อน และอะไรที่เรายังยังยังขาดอยู่ มันจะได้เอาไปต่อยอดต่อให้ได้ นะครับ แต่ท้ายสุดแล้วอ่ะเชื่อว่า ประโยชน์มันจะเกิดขึ้นกับ แฟนๆทุกคนที่รอติดตาม ที่คอยให้กำลังใจกับผู้คนกับแฟนเพลง และประโยชน์มันจะเกิดขึ้นกับทุกคนในองค์กร ไม่ว่าคนคนนั้นจะอยู่ในบทบาทหน้าที่ใดก็ตาม ทั้งเป็นแดนเซอร์ เป็นศิลปิน เป็นหมอลำ เป็นนักร้อง เป็นอะไรก็ตาม ทุกคนจะมีโอกาสได้รับประโยชน์ต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตที่มีการวางแผนไว้ครับ
ต้องยินดีนะครับกับเสียงอีสานที่ในวันนี้นะครับได้ผู้ร่วมหุ้นนะครับลงทุนนะครับในรูปแบบของบริษัทที่ถือหุ้นสองคนก็คือ อาจารย์ เอ กับแม่นกน้อยเพียงสองคนเท่านั้นนะครับส่วนการบริหารจัดการหรือว่าพูดคุยกันแบบไหนอย่างไรอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องภายในนะครับก็คงจะมีการพูดคุยกันที่ ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยอย่างดีแล้วนะครับก็อยากจะให้เสียงอีสานนะครับผ่านอุปสรรคที่หลายหลายปีที่ผ่านมานะครับบอกเลยว่าเจออุปสรรคถาถมเข้ามาเยอะมากนะครับทั้งการบริหารที่เปลี่ยนมือนะครับมารอบนี้ก็เป็นรอบที่สามแล้วที่อาจารย์ เอ นะครับเข้ามา ในการบริหารจัดการแล้วก็วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็อาจจะจากประสบการณ์นะครับของอาจารย์เองก็อาจจะนำพาเสียงอีสานกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนก็รอลุ้นรอติดตามให้กำลังใจซึ่งเป็นอีกหนึ่งวงที่เป็นตำนาน ดังนั้นก็ไม่อยากจะให้อยู่เพียงแค่ตำนานอยากให้อยู่ในโลกของปัจจุบันและโลกอนาคตนะครับเพราะว่าการที่บอกว่าเป็นตำนานตำนานเนี่ยมันเหมือนกับที่มันคือมันผ่านมาแล้ว ดังนั้นเราต้องอยู่กับปัจจุบันและอนาคตให้ได้ก็ต้องปรับตัวในทุกๆอย่างทุกๆด้านนะครับเดี๋ยวนี้หลายๆวงก็ ในการเปิดฤดูกาลหน้าแอดมินเชื่อว่าหลายวงเนี่ยก็ต้องตั้งสคริปต์หรือว่าตั้งรูปแบบว่าปีหน้าจะเดินแบบไหนจะทำโชว์แบบไหนตั้งแต่ฉากขึ้นไปนะครับยันสคริปต์ต่างๆรูปแบบการโชว์ชุดต่างๆเพราะว่าหมอลำเนี่ยปีหน้าก็มีวงใหม่ขึ้นมาอีก นะครับเพื่อที่จะมาแย่งตลาดตรงจุดนี้ วงเก่าก็ต้องปรับตัว วงใหม่ก็ต้องสู้ดังนั้นการแข่งขันนะครับของวงการหมอลำเนี่ย บอกเลยว่าดูเดือดอย่างแน่นอนดังนั้นใครที่ปรับตัวได้ใครที่มีกระแส ในโลกโซเชียลถึงบอกว่าสำคัญโลกโซเชียลเนี่ยใครจะว่าไม่สำคัญนี่บอกเลยว่าเถียงเลยนะครับถ้าคุณไม่มีกระแสในโซเชียลทุกวันนี้งานมันก็จะน้อยถ้ามีกระแสในโลกของโซเชียลคนเห็นเยอะ คนก็อยากดูอยากชมเมื่อดูในโซเชียลดูใน YouTube ดูในเอ่อ Facebook หรือว่าดูในแอปต่างๆเมื่อดูตรงจุดนั้นแล้วทุกคนก็อยากจะไปดูของจริง นะครับ ดังนั้น อย่าดูถูกโซเชียลนะครับบอกเลยว่าโซเชียลนี่ใครที่ไม่มี กระแสในโซเชียลเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบในทุกวันนี้และอนาคตเพราะว่ามันมันเร็วโซเชียลมันเร็วดังนั้นก็น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่อาจารย์เอเข้ามาอาจจะการบริหารต่างๆด้วยยุคใหม่คนใหม่แนวความคิดใหม่ๆก็อาจจะดึงเสียงอีสานกลับมาอยู่ในโลกของโซเชียลที่ไม่ใช่ดราม่าเป็นโซเชียลที่พูดถึงในเรื่องของผลงานพูดถึงในเรื่องของการแสดงที่ทุกคนอยากดูอยากชมอยากจ้างเป็นกำลังใจให้เสียงอีสานนะครับแล้วก็ทุกๆวงสำหรับปีหน้าดูเดือดอย่างแน่นอนนะครับ